มาอัปเดตนะสบายดีเชฟ
สบายดีสบายดี
อย่าลงนะอย่าลงนะแกเสือ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเฮาบอกลงนะอากาศมันร้อนเนาะมื้อนี้มาในเมนูโอ้
ไปเอาเข้าเลย
เมนูหัวงัวเนาะเพราะว่าก็เศรษฐกิจดีในช่วงนี้กินหัวงัวคืนนี้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะมื้อนี้มาถ่ายตอนเช้าเนาะคืนนี้คาเวียกเด้อ
อะไร
โอ้
เข้า
ใช้บี้คมๆก่อน
เอิ้นเข้าเลยเด้อ
ทักทายสบายดีวันอาทิตย์เนาะสบายดี เอฟ ซี ลาว เอฟ ซี พังไทยและก็ต่างประเทศนำเนาะทางหลังนี่กำลัง
เอาสิ
กำลังคั่วเนาะกำลังกินมื้อนี้มาถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะการกินมื้อนี้เฮาได้อาหารดีเนาะคือหัวงัวเนาะมีผู้อุปถัมภ์เนาะเดี๋ยวใส่เบิ่งแต่ว่าซีนมันเฮาซอยจุแต่คืนนี่เนาะตอนนี้เหลือแต่หัวมันเนาะกินตอนเช้า
มีแต่กระดูก เออ มีหมองอีก
ไปไปเบิ่งไปชมกัน
มียังมีเราบ่ แซ่บแซ่บ
อันน่ะ อัปเดตตอนเช้าเนาะ
ใส่ตัน
เอาขออนุญาตเด้อทีมงานเฮาบ่ได้นุ่งเสื้อเพราะว่าหากะตื่นเนาะก็บ่ว่ากันเด้อ เอฟ ซี เด้อเพราะว่าอากาศก็สิร้อนๆเลยเนาะมื้อนี้อากาศแจ่มใสเลยเนาะมีแสงแดดออกมาเหมาะกับการซักเครื่องเนาะเอามื้อนี้ก็สิมีเมนูใหม่เนาะมื้อวานให้เฮาก็ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งก็คือเมนูปิ้นปิ้งหอยเนาะมื้อนี้มาแบบใหม่เนาะเชฟเก่าอีกแล้วมื้อนี้เชฟเก่าอีก
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตอนนี้เพิ่นกำลังตำแจ่วอีหยังในธงดำๆเฮ้ย
โอ้ของแท้บีบีบี
โอ้บี้โอ้คือสิคมคักอ่ามีเชฟหน่อยเชฟโทเฮาเนาะมาอัปเดตนะสบายดีเชฟ
สบายดีสบายดี
อย่าลงนะอย่าลงนะแกเสือ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเฮาบอกลงนะอากาศมันร้อนเนาะมื้อนี้มาในเมนูโอ้
ไปเอาเข้าเลย
เมนูหัวงัวเนาะเพราะว่าก็เศรษฐกิจดีในช่วงนี้กินหัวงัวคืนนี้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะมื้อนี้มาถ่ายตอนเช้าเนาะคืนนี้คาเวียกเด้อคืนนี้ไปนอกเนาะบ่ได้ถ่าย
นี่จะไม่ได้
เพิ่นซอยจุคืนนี้เฮาบ่ได้อยู่นำเนาะก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ
ได้ครอบครัวอยู่ด้านบักคำนะ
กับมื้อนี้สิมากินเฮ็ดเมนู เดี๋ยวสิถามเชฟก็เฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้ตอนเช้า
อบอบ
อบอบหัวงัวเนาะ
มันต้มตัวนี้ ใส่แม่เป็นงัวนี่
อบหัวงัวกับต้มเครื่องในเนาะท่านผู้ชม เป็นงัวเบิ่งก็คือสิพอดีกินงัวน้อยเนาะ งัวน้อย หนังก็อ่อนๆ
แล้วแหละมาสิฝากใส่
อาหารเช้าเนาะวันพักผ่อนของทีมงานเฮา
หมอฟางบ่ ปีนี่ละ
ยังมื้อหน้าก็สิไปถ่าย อันน่ะ
ไปนี่ก็ได้
คลิปเพิ่นไปหาใส่เบ็ดกบเนาะมื้อหน้าเนาะสิไปนำเพิ่น
ว่าสิพาสาวพรลงน้ำ
ลงตีจับบ่
เอาคลิปเอ้ยต่อได้แห่งมีงูเข้าอีกบ่เนี่ย <laughs> งูอีหลีได้อบัด <laughs> ใส่งูน่ะแล้วงูปลอมแล้ว บัดตอนงูตายครับเป็นงูอีหลีได้ ก็งัวก็เป็น ประเภทอาหารหนึ่งเนาะที่ชาวลาวเขานิยมในการเฮ็ด ลาบก้อยหรือว่าซอยจุในงานมีงาน หรือว่าผูกแขนต่างๆเนาะ แล้วก็ภาคอีสานของฝั่งไทยก็เห็นเพิ่นเฮ็ดซอยจุตลอด เป็นงัว สายพันธุ์ สายพันธุ์งัวลาดเนาะ บ่แม่นงัวพันธุ์นะงัวงัวลาด งัวเถิกบ่น้อยคืนนี้
แม่แม่
งัวแม่เป็นงัวแม่
แม่น้อย ลบใส่หมอตัวนั้นบ่ เออหมอใหญ่ละ
โอ้หมอก็ของแท้เนาะ
มันได้หลายไปเลยนะ
บ่มีซอส อัปเดตอัปเดตอาหารเช้าเนาะ เบาๆมื้อนี้กินงัว คืนนี้กินซีน ตัวนี้มันสมองมัน สมองเขาก็ใส่บ่หน่อยอบ
สมองเห็นมก
เออสมองเพิ่นเฮ็ดแยกแยกมกต่างหากเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เห็นผ้าเห็นมีดบ่แบนบ่
บ่บ่เป็นหยัง เราเฮ็ดกิน
ว่า
บ่ให้เห็นแต่ตอนปาด ผ้านี่ คือว่ามาไว้เลยผ้าผ้าจะบ่ เอามาแต่บ้านบ่ คักเนาะเหล็กนี่เหล็กแหน่ง ชุกแล้ว เฮ็ดหยังแจ่วบ่
เออ ซีฟู้ด
มามื้อหน้าครัวไปงอดกินนะ <laughs> บ่มีเวียก
เออ การหลายๆก็
กินได้เด้เนาะ
ได้ ของราคาแพง
มีแต่สิถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งตอนเฮ็ดกินเนาะตอนกินสิบ่ได้ถ่ายเด้อตอนกินเพราะว่า คากิน งัวราคา ห้าพัน บาทเนาะ ประมาณหนึ่งปี ห้าพัน บาท ถ้าว่าไล่เป็นเงินกีบก็อยู่ หลายล้านเติบเนาะประมาณสามล้าน โอ้มีแนวเย็นนี่
สีนั่นวะ
อ่านำสมุนไพรเพิ่นว่า
ใช่ดีอะโทษ
ยังยัง โบไม่ชอบ
<laughs>
กระทึก
บังน้ำผึ้งดิวะ
ได้ไปว่า
เฮ้ยยังกัน
ฮะ
สองทงได้ขอให้
อ่า เบิ่งแจ่วโอ้บีได้บีบีสดแล้วเด้อท่านผู้ชมบีสด
อะไร
โอ้
หาแดกเอ้ย
ใช้บีคมๆก่อน
เอิ้นเข้าเลยเด้อ โอ้ย
หมดหมดหมดโอ้ยเมื่อได้หมด แจ่วบีคมๆ
ใส่เปิดเลยเนาะ
หมดเลยหมดเลย ถือว่าเพียเฮาบ่ได้เอาเด้อเพียเพราะว่าเฮาส่วนหลายเฮาบ่มักเพียเนาะทีมงานเฮาบ่มักเพีย ใช้บีสดเลยเพิ่นว่า บีสดๆ อ่าก็สิประมาณนี้เด้ออัปเดตให้เบิ่งมื้อนี้อาหารการกินวันวันพักผ่อน เดี๋ยวมีคลิปมื้อหน้าจะว่าสิเป็นเมนูหยังสิถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกเนาะถ้ามีเวลา อ่าขอบใจผู้ที่เข้าเบิ่ง แต่ต้นจนจบเนาะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย สบายดี
เออขายทุกพูดแล้ว